สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาท่องนิราศภูเขาทอง เชิญรับชมได้เลยครับ มาถึงฟังธรณีทวีสุ ยามวิโยกยากใจ ให้สะอื้น โอสุธานาแห่งเป็นแผ่นพื้น ถึง42,000ทั้งแดนไกล เมื่อเคราะห์ร้ายกายเรา ก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธาจะอาศัย มวลน้ำเหน็บเจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไหลลังเลอยู่เอกา ถึงกลิ่นยาบ้านมอนแต่ก่อนเก่า ผู้หญิงเก่ามวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอนโทนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งปลัดหน้าจับขมเมา เหมือนชาวไทย โอ้สามัญพันแปร ไม่แพ้เทียม เหมือนอย่างเยี่ยมชายหญิง ที่วิสัย นี่หรือจิตคิดหมาย มีหลายใจ ที่จิตใครจะเป็นหนึ่ง อย่าเพิ่งคิด ถึงบางพูดผู้ดีเป็นศีรษะ มีคนรักรสคอยอร่อยจิต แม้ผู้ชั่ว ตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์ก็พูดจา